สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีวันใหม่ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่าน สวัสดีเอ่อปีมะเสงงูเล็ก เอ่อมะโรงงูใหญ่ มะเสงงูเล็ก ก็สวัสดีทุกท่านเลย ก็ขอให้เจ้าของกิจการมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในกิจการนะครับ แล้วก็ขอให้กำไรเอ่อสิบเท่าร้อยเท่าเลยตลอดระยะเวลาปีหกแปดและปีต่อๆไปนะครับ และก็ส่วนมนุษย์เงินเดือนก็ขอให้มีการได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาทุกท่านนะครับเอ่อวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเปิดคลิปนะครับ ที่แม่น้ำแม่ทา เพราะว่าจะพามาชมในส่วนของที่ดินอ่าเปิดศักราชใหม่อ่าราคาที่ดินจากเอ่อสามแสนแปดก็ปรับลงมาเหลือเพียงแค่สองแสนห้าเนาะในเนื้อที่ทั้งหมดสองร้อยตารางวาท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวเลย แล้วก็แปลงที่ดินอยู่ด้านบนเนี่ยนะฮะพิกัดอยู่ที่ตำบลทากาศอำเภอแม่ทานะครับ จังหวัดลำพูนท่านผู้ชม แปลงที่ดินอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ที่ดินเจ้าของเนี่ย ให้ชาวบ้านเนี่ย มาตัดมาถางแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็มองเห็นแนวเขตชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเป็นถนนแดงนะ หน้าแปลง คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยนะตรงนี้นะ อ่าแล้วก็แปลงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลย เพราะเจ้าของเขาเอาลวดหนามมาล้อมไว้หมดเลยนะ มันต้องมุดรั้ว เนี่ยนะ เจ้าของเขาลวดหนามมันล้อมไว้หมดเลย เนี่ยนะ แล้วก็แปลงที่ดินของเราก็ยาวไปตรงนู้นด้านหลังเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านนะท่านผู้ชมนะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ อยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามเมตรท่านผู้ชมไม่ท่วมนะครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของอ่าถนน อ่าสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ลองสังเกตดู จากถนนนะครับ ไอ้ตรงนี้จะเป็นแนวรั้วนะ เนี่ยนะ เนี่ยถนนเนี่ยยอมรับกว้างมากเลย ผมคิดว่าอนาคตถ้าเกิดว่าเขาจะขยายถนนนะผมก็ถือว่ามันน่าจะสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นเนินดิน แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำแม่ทานะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นยูคาเนี่ยนะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมในแปลงที่ดินกันท่านผู้ชม โอ้แต่ตัดแล้วเนี่ยหัวเตียนโล่งเลย ถือว่าดีครับดีมากเลย เพราะก่อนหน้านี้เจ้าของทรัพย์เขาส่งภาพมาว่าแปลงที่ดินเออได้ เอาชาวบ้านเนี่ยมาตัดแล้วอ่าแล้วก็ราคาเดิมที่ผมทำคลิปไว้เมื่อปีที่แล้วท่านผู้ชม ราคามันอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น ใช่ไหมครับ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงเนาะเออแล้วก็เจ้าของทรัพย์เนี่ยขยับราคาลงมา เอออยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะ ในเนื้อที่ทั้งหมด สองร้อย ตารางวา ก็เป็นที่ดินแปลงเล็กซึ่งเหมาะที่จะปลูกบ้านเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะเดี๋ยวเราต้องมอดเนี่ยมุดตรงเนี้ย เนี่ยนะเป็นรั้วลวดหนามนะ ตรงเนี้ยไอชาวบ้านก็น่าจะเอาลวดหนามขึ้นไป ตรงนี้มันก็มุดได้นะ เนี่ยนะโอ้โหชีวิตสุดยอดไหม นู่นนะที่ดินของเรายาวไปนู่นเลย เนี่ยด้านข้างมีเพื่อนบ้านเออที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีโรงเพาะเห็ดดูจากทรงแล้วนะตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะเออมันจะมีซอยนะครับเนี่ยที่เข้ามาที่เพื่อนบ้านนะ เนี่ยมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วลวดหนามนี่นะครับเนี่ยนะ ความกว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับท่านผู้ชม ส่วนฝั่งนู้นนะครับจากหน้าแปลงปึ๊บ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 ไปจนสุดท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ไปชนหน้าแปลงอยู่ที่แปดสิบเมตรนะท่านผู้ชมนะ เอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวเลย นี่เขามาตัดมาถางเนี่ยโหถือว่า ดีมากเลยนี่นะ มันมองเห็นแนวเขตชัดเจนไง นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ มันจะมีคล้ายสระน้ำแต่มันไม่มีน้ำนะ เพราะขุดไปมันไม่ลึกไง มันขุดไปนิดเดียวเอง เนี่ยตรงนี้พูดถึงว่าถ้า ถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่เอาสระน้ำไว้นะ เราก็ให้รถดินนะมาถม ถมประมาณสักหกเจ็ดเที่ยวเที่ยวหนึ่งประมาณห้าหกร้อยนะ อ่าเพราะว่าแถวนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นรถหกล้อเป็นหลักนะ เนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้เราก็ถมตรงนี้เลย ถ้าเราไม่เอาสระน้ำเพราะว่าน้ำตรงนี้ที่ผมสอบถามจากชาวบ้านเนี่ยเวลาช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีน้ำอ่าพอหมดหน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะแห้งนะเพราะว่าเขาขุดไม่ลึกไงครับนี่นะ นี่ให้ชมในส่วนของ สระนะ เนี่ยมันไม่ลึก เนี่ยก็ขุดไปนิดเดียวเองแล้วตรงนู้นก็จะเป็นแนวรั้วลวดหนามเนี่ยนะมาจนเอ่อจนถึงหน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะ ความกว้างอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตรงนี้เราก็ถมก็ได้เนาะ เนี่ยเพราะว่าเจ้าของเขาก็ลดราคามาให้เยอะนะ จากสามแสนแปดเหลืออยู่แค่สองแสนห้านะท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์นั้นเป็นโฉนดครุฑแดงใบเดียวเลย นี่นะ เนี่ยตรงนี้เป็นหน้าแปลงที่ดิน เมื่อกี้นี้ผมเดินมาตรงนี้มันก็จะมอดมันก็จะมุดยากนะเนี่ย รั้วลวดหนามแต่ถนนมันกว้างมากเลยเนี่ยวิ่งเข้าไปตรงนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยหลายหลังมากเลย ปึ๊บอ่ะ ก็ เปิดซีซั่นมา ปีหกแปดนำที่ดินอ่าราคาถูกๆเอ่อมาให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินหรือ นักลงทุนและนักเก็งกำไรนะครับช่วงเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย เหมาะที่จะซื้อเลยนะครับเพราะว่าทรัพย์ที่สวยราคาถูกเนี่ยนำมาลดราคาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม นู่นนะแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยได้ยินหมาเห่านะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเลี้ยงหมานะ เพื่อนบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย แล้วตรงเนี้ยคล้ายๆโรงเพาะเห็ดเลย เนี่ยนะครับนี่ เนี่ยก็เพิ่งจะมาตัดมาถางเองนะ เนี่ยตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับมีแท้งเก็บกักน้ำด้วยเนี่ยเนี่ยนะ ปึ๊บเนี่ยของเราก็ไปสุดนู่นเลย เนี่ยตรงนี้ผมดูจากทรงแล้วเนี่ยคล้ายๆโรงเพาะเห็ดเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะเนี่ยมีผ้าสแลนเนี่ย คล้ายๆโรงเพาะเห็ดเลย เนี่ยนะ ปึ๊บ เนี่ยของเราก็มาสุดตรงนี้นะ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเนาะแปลงเล็ก สำหรับปลูกบ้านเนี่ย ก็ลองติดต่อมาครับเออเบอร์โทรผมเบอร์เดิมครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด หก หก สาม สี่ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรเนี่ยฮะส่วนการสร้างบ้านการรีโนเวทบ้านท่านผู้ชมหรือล้อมรั้วนะ หรือ ดันดินปรับหน้าดินเนี่ยโทรมาเพราะว่าผมมีผู้รับเหมานะ เออสำหรับท่านผู้ชม ที่ต้องการจะสร้างบ้านหรือรีโนเวทบ้านเนี่ยโอ้เรียนเชิญเลย ส่วนราคานั้นเออท่านมีงบเท่าไหร่ท่านก็คุยกับ เอ่อผู้รับเหมาเลย เอ่อเพราะว่า ถ้าเกิดว่าผู้รับเหมาเนี่ยสมมติว่าท่านสร้างบ้านใช่ไหมครับสมมติว่าท่านมีงบประมาณห้าแสนท่านก็บอกผู้รับเหมาว่ามีงบประมาณห้าแสน จากนั้นเสร็จเอ่อจากวัสดุเกรด A ที่ที่คุยกันกับผู้รับเหมาเนี่ยอาจจะลดจากวัสดุเกรด A เป็นเกรด B นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างล่ะอย่างเช่นกระเบื้องอ่าปกติแล้ว อ่ากระเบื้องแผ่นใหญ่เนี่ยมันเป็นเกรนิโต้ใช่ไหมครับเราก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่กระเบื้องสามสิบคูณสามสิบอย่างเงี้ยครับ ส่วนความสวยงามมันก็ อย่างว่านะมันก็ต้องลดลงมาด้วยนะครับ โอเคครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะ นี่ ถ้าเป็นภาพมุมสูงเนี่ยมันจะชัดเจนมากเลย หน้าแปลงแล้วก็ลึกมานี่เลยนะครับ ปึ๊บพิกัดอยู่ที่ตำบลทากาศอำเภอแม่ทานะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมนี่นะ อ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมมาทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็แถวเนี้ยหญ้ามันรกมากเลยผมเดินเข้ามาไม่ได้นะครับอ่าผมจำไม่ได้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะอ๋อ อี พี ที่เจ็ดเจ็ดสี่ท่านผู้ชมลองเข้าไปชมอ่ะ เออผมก็ลงราคาไว้อยู่ในราคา สามแสนแปดหมื่น ครับผมอ่าแล้วก็พอมาปีนี้อ่าเจ้าของทรัพย์ก็เอาคนมาตัดมาถางแล้วก็มีการขยับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น นะครับท่านผู้ชมอ่าโอเคนะครับอ่าก็โชคดีปีใหม่แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆท่านเลยอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมสนใจก็ยกหูครับผมสวัสดีครับผม ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะแปลงที่ดินนะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ ปึ๊บนี่ ถัดไปก็เป็นแม่น้ำแม่ทานะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ